ทำไมมีคนหลายคนที่ขี้โมโหหรือมีอุปนิสัยบางอย่างในเชิงลบแต่เขายังคงสิ่งนั้นไว้ได้เรื่อยๆ คำตอบก็คือเพราะความเข้าใจของเขามันเป็นแค่ ระดับ สื่อสาร ยังไม่ใช่ตระหนักลึกซึ้ง วิธีทำตระหนักลึกซึ้งก็คือคิดบ่อยๆสิ่งนี้ให้คุณอย่างไรสิ่งนี้ให้โทษอย่างไรเราจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในเรื่องนั้นๆได้อย่างไรอันเนี้ย ต้องพิจารณาบ่อยๆซ้ำๆไม่มีทางลัดเลยอันที่สองเป็นวิธีที่ ไม่แนะนำ แต่เป็นวิธีที่ทำให้คุณเลื่อนจากความเข้าใจระดับสื่อสารเป็นตระหนักลึกซึ้งได้เช่นเดียวกัน ก็คือคุณมีบทเรียนราคาแพง กับเรื่องนั้น ซึ่ง ทุกคนไม่ควรจะพาตัวเองไปเจอจุดนั้น เช่นผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าคุณ อยู่กันในครอบครัว คุณอาจจะทะเลาะกันบ่อยๆ แต่พอมีวันหนึ่งคนในครอบครัวคุณเสียชีวิตไป คุณก็มาคิดได้ว่าเออตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยมันน่าจะคุยดีๆกันนะ มันไม่น่าจะทะเลาะอะไรกันเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้น่าจะใช้วันเวลาให้มีความหมาย แต่ตอนที่คุณอยู่ แต่ตอนที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมว่าครอบครัวสำคัญ เข้าใจไหม จริงๆแล้วเราเข้าใจไหม เราก็เข้าใจ แต่มันไม่ใช่ระดับตระหนักลึกซึ้งไงครับ มันเข้าใจแต่มันเข้าใจไม่ได้เข้าใจจริง ทีนี้ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาชีวิตของเราในเส้นตรงของมนุษย์เนี่ยตั้งแต่เกิดมาปีแรกปีที่สองปีที่สามจนถึงแปดสิบปี ร้อยปีหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์เราจะเข้าใจ สิ่งต่างๆเมื่อเราซื้อบทเรียน ราคาแพง แล้วก่อนหน้าที่เราจะซื้อบทเรียนราคาแพงก็มักจะมีคนมาเตือนเราอยู่เสมอ ในเรื่องราวนั้นๆแต่ประสบการณ์เราน้อย ประสบการณ์เราน้อยเรายังไม่เคยเจออะไรมากมายนักในเรื่องที่เขาเตือนมาก่อนหน้านี้ แล้วชีวิตเรามันมีเรื่องที่ต้องทำมากมาย มีเรื่องที่ต้องคิดมากมายเราจึงไม่ได้คิดในสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ ผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าคุณเป็นผู้ใหญ่อายุสัก สี่สิบห้าสิบ ปี หรือเป็นผู้ใหญ่อายุสักสามสิบปี คุณไปเตือนเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี ที่เขากำลังอกหักผิดหวังในเรื่องความรักแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเพราะถูกทิ้งอย่างเงี้ย คุณไปบอกเขาว่าน้อง ชีวิตน้องเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีรออยู่เยอะมาก วันนี้ชีวิตน้องคือสำคัญน้องจะผิดพลาดเลยก็ได้ แต่น้องให้เชื่อให้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ไม่จำเป็นต้องโศกเศร้าเสียใจอะไรมากมายมีชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ให้ใช้วัยหนุ่มสาว อย่างมีค่าที่สุด คุณคิดว่าถ้าสมมติว่าคนหกสิบปีไปเตือนคนอายุสิบสี่ปี คนอายุสิบสี่ปีจะเข้าใจสิ่งนี้ไหม คิดว่าเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ แต่เขาอ่ะจะคิดว่าเขาเข้าใจ แต่คุณคนเตือนเนี่ย คุณจะรู้ว่าเขาอ่ะ ไม่เข้าใจหรอก ไอ้สิ่งที่คุณพูดอ่ะ แต่เจ้าตัว จะคิดว่าเข้าใจ และคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่จำเป็นต้องสอน เพราะมันง่าย ที่จะรู้ ใครๆก็รู้ อ่านหนังสือเล่มไหนก็บอกอยู่ตลอดเวลา ว่าวัยรุ่นหรือวัยอายุน้อยเป็นวัยที่มีความสดใส ควรจะใช้ชีวิตให้เต็มที่ ทุกๆคนรู้ ถูกไหมครับ หรือแม้แต่ในที่นี้มีใครสูญเสีย บุคคลนั้นเป็นที่รักไหม เช่นเสียพ่อแม่แล้วมีไหม อ่ะ สมมติว่ามันมีคนอยู่คนหนึ่งทะเลาะกัน พ่อแม่ทะเลาะกับลูก แล้วคุณก็ไปบอกว่าเนี่ย อย่าไปทะเลาะกันเลย เพราะว่าวันเวลาที่คุณมีอยู่อ่ะ มันมีความหมายนะ มัน มันควรจะใช้เพื่อความสุข ใช้เพื่อความรื่นเริง หรือควรจะเบียดเบียนกันให้น้อย ควรจะให้สิ่งที่ดีต่อกัน เพราะวันหนึ่ง คุณก็จากกันไปนะ แล้วคุณก็จะได้จำได้ไงว่า ว่าคุณเคยดีต่อกัน คุณว่าเขาเข้าใจไหม เขาอาจจะเข้าใจ แต่เข้าใจแบบ สื่อสาร เขาไม่ได้ตระหนักลึกซึ้งหรอกครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิต มันไม่เหมือนเรื่องการทำบัญชี เรื่องการทำบัญชี คุณทำบัญชีปุ๊บ คุณทำเป็นปุ๊บ คุณก็ทำเป็นเลย ถูกไหมครับ แต่เรื่องชีวิตเนี่ย เราเข้าใจแล้วยังไม่พอ ถ้าความเข้าใจของเรามันไม่ได้อยู่ในแกนลึกมากพอ ชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เช่นนะครับ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งบอกให้คุณ ตั้งใจเรียน สมมติว่าคุณเป็นเด็กคนหนึ่ง มีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาบอกว่าการศึกษาเนี่ยนำมาซึ่งโอกาสในชีวิตนะ ทุกท่านลองสังเกตดูวันที่เรามีโอกาสเราก็ไม่ค่อยเห็น ความหมายสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมเคยเจอคนคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นมะเร็ง แล้วเขาก็เป็นมะเร็งมาแล้วสามครั้ง คุณคิดว่าคนคนนี้จะเห็นความหมายชีวิตดีกว่าโดยเฉลี่ยของเราส่วนใหญ่ไหม เห็นดีกว่าครับ เขาเป็นมะเร็งมาแล้วสามครั้ง ทุกเขาหายใจร้อนตั้งแต่เป็นครั้งแรก และเขาก็ใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีความหมายกับมีครอบครัวตั้งแต่ครั้งแรก เขาเป็นคนที่ ผมคิดว่าบางทีอาจจะเข้าใจความหมายชีวิต เวลาทุกนาทีมีค่าได้ดีกว่าเราทุกคนในที่นี้ก็ได้ อาจจะนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางท่านที่เข้าใจได้มากกว่าน้อยกว่า นั่นเป็นเพราะว่าเขา ซื้อบทเรียน ราคาแพงมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจยาก คุณต้องจ่าย ในราคาที่แพง และบางครั้งจ่ายไปแล้วก็ไม่สามารถย้อนวันเวลา กลับคืนมาได้นะครับ ความเข้าใจพอคุณมีธรรมวิจยะมากขึ้นมากขึ้น คุณจะเลื่อนจากความเข้าใจระดับสื่อสาร ขึ้นไปเป็นตระหนักลึกซึ้ง อะไรที่จะบอกว่าชีวิตเราเข้าใจสิ่งนี้ในระดับตระหนักลึกซึ้ง สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดคือพฤติกรรมคุณจะเปลี่ยน เช่นนะครับ เรามาเรียนรู้กันอันนี้ สมมุติว่าผมบอกว่าการเจริญสติเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณเข้าใจมันในระดับสื่อสารนะครับ คุณจะไม่ทำ จะค่อยๆเลิกทำไปเอง แต่ถ้าคุณเข้าใจในระดับตระหนักลึกซึ้ง มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ คุณจะทำมัน หรือแม้แต่ผมบอกว่าทุกๆคนจำเป็นต้องหาความรู้อยู่เสมอ ความรู้เป็นสิ่งที่มีค่า ความรู้เป็นพาหนะที่ทำให้คุณข้ามผ่าน อะไรอะไรอะไรได้หลายๆอย่าง ข้ามผ่านเพศภัยได้หลายอย่าง สมมุติว่าคนเข้าใจ เขาจะทำ แต่ถ้าไม่เข้าใจไม่ทำ ในเรื่องการหาความรู้เนี่ย ผมเคยมีประสบการณ์ส่วนตัว ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ย คุณพ่อผมเนี่ยจะจ้างผมให้ผมอ่านหนังสือ จ้างผม ผมจำได้เลยว่าผมอ่านหนังสือวรรณกรรมเล่มหนึ่ง โดยแลกกับจักรยานคันหนึ่ง เป็นจักรยานคันหนึ่ง แล้วผมก็ถามพ่อผมว่า เอ๊ะ ทำไมถึงชอบให้อ่านหนังสือ พ่อผมบอกว่าเราไม่ต้องซื้อบทเรียนราคาแพง ผมเลยจำคำคำนั้นได้ดีเลย ว่าเราไม่ต้องซื้อบทเรียนราคาแพง เพราะมีคนจ่ายแทนเราแล้ว เราก็แค่ไปอ่าน เอาความรู้เขามา